น้องตัดไปไหนเนี่ยน้องตัด ไปไหนลูก ไอ้เฉาเอาไม่หันหน้ามางี้เลยเล่า หันได้นะเฉาไหนอ่ะ ไปไปเที่ยวไหนลูก โอ้โหขี่ไดโนเสาร์เที่ยวเลยเหรอ น้องตัด ขี่ไดโนเสาร์เที่ยวเลยเหรอลูก โอ้โหนี่ไปทั่วไปทั่วเลยลงเอาลงล่างเลยนะไปเอาเอาไปใส่รถเลยนะ เอาไปบ้านไหม เอาไปบ้านไหมลูก ของเขา นี่น้องตัดเอาไปบ้านเลยดีมั้งตาว่า เอาไอ้เฉา เอาไอ้เฉากลับบ้านเลยไหมลูก โอ้โหนี่นะครับน้องในตัดนะมาเที่ยวนะอ่าอันนี้โรบินสันนะครับกำแพงเพชรนะครับ โอ้ สุดยอดมีไดโนเสาร์ขี่ด้วยนะครับเอากลับบ้านเลยน้องในตาเอากลับบ้านเลยลูก ไอ้ตัดอะไรเฉากลับบ้านเลยนะครับ เอากลับไหม เอากลับไหมลูก ไม่กลับนะครับเงียบนะครับงงอยู่ นะครับดูว่า <laughs> นะครับน้องในตัดนะครับก็ตอนนี้นะครับสามขวบเต็มแล้วนะครับก็วันเกิดเมื่อวานนี้นะครับก็อันนี้นะครับที่เอ่อ วันนี้ก็เลยพามาที่ โรบินสันนะครับกำแพงเพชรนะครับ นี่ครับผมก็ต้องเอาคนโตขึ้นด้วยนะครับ ก็ดีนะครับปลอดภัยดีนะครับนี่ครับ อ่า นี่นะครับผม สนุกไหมน้องในตาสนุกเปล่าสนุกไหมลูก สนุกหรือเปล่าโอ้ นั่นตาจะเล่นอันนั้นอีกแล้วนะครับก็น้องในตัดนะครับสามขวบนะครับ นี่นะครับก็สวนสนุกนะครับ อ่าที่โรบินสันกำแพงเพชรนะครับ ก็มีของเล่นเยอะเลยนะครับนี่ครับ แต่น้องในตัดเลือกที่จะขี่ไดโนเสาร์นะครับ นี่ครับ ก็ไปขี่กับแม่แม่ก็สนุกไปด้วยนะครับแม่ก็ได้ขี่ไดโนเสาร์ด้วยนะครับจริงๆแล้วนะครับเอ่อคนโตแม่เขาไม่ให้เล่นแล้วนะครับแม่ก็ได้เล่นด้วยนะครับ ฟินมากนะครับพี่นุ้ย เอ็น เอ็น เค Channel นะครับ นี่นะครับผมก็ไปเรื่อยนะครับไปเรื่อย นี่นะครับอ่านี่ครับเวลาเลี้ยวนะครับก็แม่แม่นุ้ยนะครับช่วยเลี้ยว นะครับอ่า อ้าว ถ่านหมดเขาแล้วนะครับก็คราวนี้นะครับไดโนเสาร์ไม่เดินแล้วนะครับบอกเมื่อยนะครับ ก็น้องในตัสนะครับน้องน้องในตัสลูกน้องเอาเอาไดโนเสาร์วิ่งกลับบ้านแล้ว น้องในตัสนะครับก็ตอนนี้นะครับ ก็เล่นจบแล้วนะครับก็ทำยังไงน้องในตัสทำไงลูก bye bye เพื่อนก่อน นี่ bye bye เพื่อนทางนี้ก่อนลูก bye bye